เว้าเนาะคนมาหา อ่าห่วยสองมื้อสามมื้อบ่เห็นไผมันก็แปลกอยู่เด้อแต่ว่า
<laughs> ยากอะไร
เงียบเฉยเลยติ
เปลี่ยนไปบ่จัก
เปลี่ยนไป
อืม
มันเจ้าเฮ็ดหยังผิดฮะ
เจ้าแล้ว
บ่
จักแล้ว
เจ้าไปเฮ็ดหยังผิดบ่
บ่แล้วสัญญาณทางนั้นนะ
เออใช่ดอก พูดสาวดำ เฮ็ดคือหนาวแท้นี่
อ่ะ
เฮ็ดคือหนาวแท้
หนาว
เออหนาวบ่ อ่ะสบายดีปีใหม่
สบายดีโอ้ยขอ
อ๋อปีใหม่มาแล้วอ่านั่งนั่งพิงแดดไป
อ่า
ปีใหม่มาแล้วเสียงก็เหี่ยว
เนาะ
โอ้ย
บ่
กินเย็นจังเลย
กินหยังกินเบียร์
กินแล้ว
กินเบียร์บ่
โหแล้วเที่ยวยังไง
สยินเด้อสบายดีเด้อสยินเด้อ
เออก็สบายดีเด้อเนาะ
เอาบดผักเวียบ
มานำผัวเอาผัวเอาผู้สาวมา
อืม เอานั่งลงเอา
มีแต่ผู้เดียวที่บอกมาวันนี้
ฮะ
มีแต่ผู้เดียวนี่บ่
ผู้เดียวนี่แหละเอามื้อนี้ยังบ่มีไผมาบ่
หน่วยแม่ หมู่นะบ่เห็นแล้วบ่
ว่านี่ก็สมอย
แม่
มื้อนี้ก็สมอย มาเห็นมันก็นี่เดี๋ยวเอาเลย ตัวดำคือ จะรู้อยู่แท้ว่าซั่นคือบูดแท้ว่าซั่น
<laughs> ถ้าคือเด็ดนอน คือแต่นอนนั่น
ฮะ เออ มื้อนี้น่ะพอดีว่ามา ดินมาเยี่ยมมายามทั้งสาวดำเพิ่นอีกหน่อยเนาะ
อืม
ก่อนอื่นก็มีแต่ว่าทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
สบายดี
สบายดีรอบสอง
อืม
<laughs> อยู่แดดที่ไหนฮะมันอุ่นเลย ยืนให้เลือดลงแข้งลงขา
<laughs>
มีมื้อนี้นะมีแผนว่าสิไปไหนมื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้นะ
ไปไปใส่
เจ้าอะมีแผนว่าสิไปทางใด
บ่มีแหละ
เออ
หนาวๆก็
อยู่
อยู่
เออข้อยมาที่ข้อยว่าสิซัดออกไปพุ่นแหละ
ฮะ
เมื่อกี้นี่ข้อยว่าข้อยสิซัดออกไปทางอันเฮือนเอื้อยเจ้าพุ่นแหละ
เป็นไง
เอ้าคิดว่าย้านย้านมาที่ย้านเจ้าบ่อยู่ซิดอก
<laughs> นางก็เมาอยู่
ฮะ
นางก็เมาอยู่บ่อยู่
นั่งจื้อคืออยู่ติ
อืม
เรียบร้อยบ่นี่ เตากะ
เรียบร้อย
<coughs> เย็บปากเรียบร้อย
โอ้ยเรียบร้อยแล้ว
หากะ เย็บแล้วมื้อใด
เฮิงแล้ว
เออ แต่ว่าฮะ
หนาว หนาวนี่เนาะ
หนาว เออ
ไปกินปีใหม่นำข้าวบ่มื้อ
หึ
กินแล้วบ่
วิทย์เลยเด้ วิทย์ปีใหม่แล้ว
โอ้ย
เสียงก็สิแหบแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อคืน
สิเก็บแหงกันนะ อากาศหนาว
<laughs> คืนนี้ก็อั่น
ลมอีหลีนี่เนาะ
พากันสังสรรค์แหน่จักหน่อยหนึ่ง อ่า เอ้ยนั่งอยู่รถไถพู้นปะ
ได้นั่งอ่ะ
อย่าว่ามันหนาวนั่งอยู่ร่มอะ
บ่หนาวดอกอ่ะ
บ่ เอาไปไป กะบ่ได้มีหยังพี่น้องเนาะมาเข้ามาเยี่ยมมายามซื่อดอกให้เขามาอยู่บ่
อืม
ฮะ
อืมมา
ให้เขามาหาอยู่เนาะโอ้ย
หลายคนว่าสิมา
จังว่าเด้อ
เอามือไป
ลุ้นเบิ่งก่อนบางคนเพิ่นก็อ่าพาครอบครัวไปเที่ยวอ่าไปดิ้นปีใหม่เด้
เนอะ
อ่าที่ก็สังสรรค์แหน่ไปเก็บเอาหยังอะกกหยัง
จักเลย
กกอันนั้นบ่
จิเล็ก
แม่นบ่เหงาบ่
กะเกาอยู่
สองมื้อสามมื้อทีมงานบ่ได้เข้ามาใกล้เนาะ
หน่อย
เออ
โคย
ฮะ
กินเย็นไร
บ่กินหยังกินจิ
กินน้ำนี่แหละ
บ่เพิ่นเว้าเราบ่
จักเพิ่นว่าลูกน้องเพิ่น
เพิ่นเว้าหยัง
จักน้องว่าเพิ่น
อ๋อจั่งว่าแท้
ตามเพลงเพิ่นนั่นแหละ
คืออั่นจุข้อยเข้ามาพี้เพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังบ่
บ่
เออน่าสิดอก
อ้าวโอ้ยลมก็ได้
กินแล้วข้าวบ่นี่
กินแล้ว
กับหยัง
ลืมแล้วนะ
ลืมอีกแล้ว
เนาะ
เออ
กินข้าวกับปลา
ข้าวกับปลาเออ
อ่าต้องกินเล็ก
กินอยู่บ่ขนมกะ
กินอยู่
<laughs>
โอ้ย
ใหญ่เลยใหญ่เลยก็กินได้อยู่เนาะ
เด้อไปเข้าหาเอื้อยบ่นี่
ฮะ
บ่ได้ไปหาเอื้อยบ่
จังว่านี่แหละโอ้ลมกับเจ้าก่อนจักหน่อยหนึ่งจั่งสิไปก็ได้นั่งโอ้ลมกันก่อน
วานนี้มีอยู่วานนี้คนเดียวมา
ไผ
วานนี่
ไผ
บ่าวบุญสารวัตร
เออเพิ่นเข้ามาพี้
เลย
ย้าน เอฟ ซี เพิ่นคิดฮอดคิดถึง
น่ะ
ก็เลยอั่นเข้ามาหาก่อนว่าซั้น
เลย
<laughs>
อืมตัวคิดบ่ขี้เล็กบ่นะ
เก็บผักขี้เหล็กเจ้าสิมาแกงบ่เฮ้ยอยู่บ่แกงเจ้าบ่ได้แกงบ่
บ่
อย่าว่าอยู่ใกล้ซื่อเนาะ
อืมอยู่เฮือนบักลายน่ะ
ฮะ
อยู่เฮือนมันปุ่มบักลายน่ะ
อยู่เรือนก็มี
หน่อย
อืม
ตกโรงงานเด้อ
กลางค่ำกลางคืนก็บ่ได้ย้านบ่ได้หาน
อืม
เคยอยู่เคยนอนแหละเนาะ
เด้อ
บ่ได้อาศัยไผมีแต่อาศัยตัวเองล้วนๆก็สิเว้าแล้วก็ได้หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่ หนาวเด้เนาะบัดนี้
หนาว
เออ จนหน้าไปเลย
แนมมาแต่ไกลแล้วเอ้าตาดำอกหักบ่อันนี้ว่าซั่น บูดจะรูอยู่เนาะ แนมหาไผ
ในพาไปเนี่ยบุญบุญ
แนมมากี่พุ่น
เด้อ
เอาขนมมาให้เรานะ
ให้มากิน
เอาขนมนั่น
บางเทื่อก็สิพาเอื้อยบางเทื่อก็
เจ้าสิไปหาเอื้อย
อืม
อ๋อ
ช่วงโรงเรียนพู้นแหล้ว
ไปเฮ็ดกินหยังอยู่หั่น มีแผนการว่าสิไปเฮ็ดกินหยังอยู่หั่น
บ่ได้กิน
เอ้าขนม
ใจเด้อ
อืมไว้กิน
สัญญาเพิ่นได้กับสัญญากับอะไร
ฮะ
สัญญากับหยังก็บ่เพิ่นเผย
เออสัญญากับบ่าวเผย
หมดปลอกผลิตเด้อเพิ่นว่า
เจ้าก็เลยบ่ไปทางใด
บ่ได้ไปทางใด
อ๋อยันแค่ว่าไปยันบ่ง่ายก็ยันผิดคำสัญญานะ
แม่น ผิดรอบสองรอบสามนี่ด่าเลยเพิ่นว่า
เออ <laughs> พากันเว้าหยอกเว้าหัวกันนั่นแหละเนาะ
เออ
เว้าหยอกเว้าหัวพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่โดนดอก อีก บ่แม่นมื้ออื่นก็ น่าสิเป็นมื้ออื่นน่ะก็สิได้เข้ามาหาคือเก่าหั้นแหละ
อืม
อืม
เอามันถึงนี่เนาะบ่ได้ถ่ายเนาะ
เฮิงแล้วติ
อืม
สองมื้อสามมื้อก็เฮิงบ่ได้นี่
แม่น
<laughs>
อืมอย่าได้ซีคิดฮอด
ย้าน เอฟ ซี คิดฮอด
อืม
เจ้าได้คิดฮอด เอฟ ซี อยู่บ่
คิดฮอดนั่นแหละ
เออ ฝันหยังแหน่เมื่อคืนนี่
บ่ได้พันเลย
สมออยู่
เออพันเห็นกระปู
มันเห็นกระปู
เห็นกระปูมื้อนี้วันหยังวะมื้อนี้
มันนี่คือไทย
พันเห็นกระปูอ่ะ ลานำอยู่กับปู ผมมึงแน่นึง
อืม
มันนี่กระปูออกมาจาก
บ่
อืม
แม่นหยังไคเนาะ
อืม
<laughs>
ได้แท้ๆแล้ว
เออ <coughs> บรรยากาศมื้อนี้ก็ถือว่าโอ้
หนาวเนี่ย
หนาวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่
มาถึงช่วงลมแน่ อ่าไปแล้วโอ
เอาเด้อ๊
ย
เอาวันนี้ไปขึ้นเห็นใหม่เขา
ฮะ
ไปขึ้นเห็นใหม่
ไปขึ้นเรือนใหม่ อยู่ไส
พระเจ้า
อยู่ไส
อยู่พูด บ่ได้ไกลไปได้ดอก
เบิดมื้อเลยบ่
บ่นะ อยู่คอ
เนี่ยว่าเอ่อเจ็บคอนี่เป็นหยังคือว่าเจ็บคอ
กินน้ำเย็น
เป็นหยังน้ำหยังน่ะ
<laughs> น้ำไปฉี่ไปจอกเลย
แม่นบ่
แม่น ลาเพียไปเถอะ
เออระเบียงนี่ไม่ต้องเลย
เลย ยามหนาวมันแบบคอแห้ง
อืม เออ
คือแล้วก็มามันมานอนเมื่อย
อ้าวบ่ได้แบบ ฟ้อนรำวงสามัคคีนำเพิ่นก่อนบ่
บ่เงียบ
ฮะ
คือว่านี่ก็เงียบบ่มีตู้
เอ้า เดี๋ยวขึ้นเรือนใหม่เรือนงามจะสังสรรค์กันแหน่ซิดอก
บ่บ่บ่
อืม
ตาเบิ่งก่อนเขาสิมาบ่
เออเจ้าก็อยู่นี่แหละ
นั่น กินบักเกี้ยงกินกินส้มบักเกี้ยง
อยู่สมเกี้ยง
เลย
อืม
โอ้เนาะลมมันนะเนาะ
ฮะ
ลมอ่ะนะ เช้านี้ลมแห้งๆ
บ่
อืม
อาจจะบ่นาน
อาบมาแล้ว มันติดหนีได้
<laughs> นี่ว่าติดหนี้จ้ะ
แกว่าจะติดหนี
ฮะ เออบ่แล้วก็เนาะเมื่อคืนนี่ก็ติดหนี้อยู่เมื่อคืน
จะจะเชื่อ
ฮะเธอติดเท่าเมื่อคืนนี่แหละ
บ่ ก็บ่
<laughs>
ที่ไปเฮิงๆเนี่ย
พอดีเมียให้นอนนอกอันบ้าน
ก็อย่าเลยเนาะ
<laughs>
ว่าเนาะ เยอะเธอแม่
พอดีให้นอนนอกห้องนะเจ้า
อืม
นอกมุ้งเด้อว่าซั่นบ่อาบน้ำ
งู
คันอยู่คนเดียวคือเจ้าเด้อโจ้
ได้ได้ อาบได้อยู่ร้านนี้ก็ยังอาบ
เงียบสม้อยสมีมื้อนี้นะ
พาเพิ่งตอนแรกก็
บ่อยาก ตอนตอนสวยๆเลย
<coughs> ฮะ อืมตอนสวยๆบ่แล้วบ่เพิ่นว่าฟังฟังเบิ่งอีกตอนสวยๆกันสิมีคนมาหา
ตอนนี้ เงี้ยวเขาอดบ่ได้เขาก็มาแล้ว
แม่นบ่
เออไปกินฮอด
เนอะ
คิดฮอดเจ้าก็ปานนั้นติ
อืม อืม
กินฮอดแล้วเนาะ
มันนี่อายมาก่อนเนาะ
แม่น มาก็ย้านบ่พ้อ น้องดำเพิ่นอยู่
อยู่กัน
เออ
เบิดมือเลยบ่อ้าย
อยู่คนเดียวสิเฮ็ดเฮ็ดกินแบบใดนี่แต่ละมื้อแต่ละมื้อบ่
ไปกินผู้เดียวนั่นแหละบางเทื่อก็ไปกินอยู่หั่น
ฮะ
ไปกินอยู่งานเขาบางเทื่อก็
อืม กินข้าวเป็นคาบอยู่บ่
เกือบอยู่
ถือคาบอยู่
อืม
นี่ว่าอยากกินจบๆเจ็บๆไปคนเดียวเนาะ
เออเจ็บๆๆไป
<laughs>
อ่าหนาวนี่
หนาว
อืม บ่ได้เข้าดาวบ่มื้อนี้ วานนี้
ฮะ
บ่ได้เข้าดาวบ่
เข้าดาว
อืม
เข้าดาวนะเสียงจนเปลี่ยนบ่เลยเนี่ย <coughs> เสียงจนแหบบ่เลยนี่
เจ้าใด
อ่า
โน่นน่ะนี่
เข้าเข้าดาวข้ามปี
นอนน่ะ <laughs> ไม่ได้เข้านอน
พอดี ตรงกันกับมื้อวันเกิดบ่าวจิตกับบ่าวต้าเพิ่นแหน่เมื่อคืนนี้
เจ้าแจ้งแล้วบ่
แจ้งเมื่อคืนนี้
เอากู เอาเด้อ
กินเพื่อสะดำนะก็สิแบบ
กินยังกินเบียร์
เพราะว่า กิน ฮะ
กินเบียร์บ่
เออมันก็มีอยู่แหล้วเนาะ อ่าปีใหม่เทศกาลปีใหม่
<laughs> ไม่ได้เบาตาซะ
หึ
เน่าบ่
ก็พอปานๆกัน พอดีม่วนว่าซั่นซะ
อยู่หัวตามกันบ่
เออ กินเจ้าของกินอันจอกเดียวนึงดอกการกินเพื่อน้องดำเบิด
อืม
<laughs>
เอาแซ่มากิน
เออพากันนั่งอารมณ์กันนั่นแหละ
อืม
เออ
มาเวียดบ่ได้ไปบ่
ไปคือกัน
มาเวียด
ครบทีมงานเลยนะเมื่อคืนนี่ ว่าบุญพอกวันเผย อ่าจับไม้แล้วบ่อยากปะพวกนั้นก็ได้
เป็นยังทำไม
อ้าวโคศกเขาสิงเนี่ยนะ
เขาจะเขาสิง ร้องเพลงบ่
เอ้ย
คักเนาะ
อืม
โอ้ยอย่าไปอยู่ใกล้ดิเนาะ
ไปอยากอยากไปอยู่ใกล้เลยติ
เนาะ
อยู่ใกล้แล้วจะเฮ็ดหยัง
กอดคอเพิ่นเลย
<laughs> เจ้าก็มักร้องเพลงอยู่บ่
บ่ได้มา
เป็นคนเป็นคนแบบใดอะ
มักกันนี่แหละเขา
สิถามเบิ่ง
แบบเขาร้องเพลงอ่ะร้องม่วนได้
บ่ในตัวในตัวของเจ้าเองเนี่ยเป็นคนแบบใดเป็นคนมักเฮฮาบ่
ฮะ
มักเป็นคนมักเฮฮาบ่
แม่น
มักร้องเพลงพร้อมบ่
บ่ได้
เห็นว่าซี้เนาะ
บ่มักให้เขาเจ้าฮ้อง
เออ
บ่เพิ่นเผยติ
เห็นว่ามักร้องเพลงอยากอยากอยากร้องให้ฟังหั้นนะ
บ่
<laughs>
จับไม้บ่จับพี่ทิ้ง
ฮะ
อ๋อพี่ทิ้งเขา
<laughs> นี่คือเว้าความม่วนความซื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> มะขามก็โพดโพอยู่เนาะแม่นบ่มะขามบ่นั่นน่ะ
นกคาบเลย
อ๋อ ดกแท้ว่ะ
พูดบ่ข้าวหวาน
ฮะ
ข้าวหวาน
สุกแล้วบ่นี่น่ะ
สุกแล้ว
โอ้ตัวนี้
เออมาสุกเลย
จะว่าแมงอิหยังเนี่ยมันจะ ดกดีเนาะ
หนักกว่าเออเจ็บดิ
เอ้านั่งเนาะได้ ข้อยก็สิลงมานั่งลงพี่ก่อน
เจ็บอ่ะ
เมื่อยคะนองล่ะ
เหนื่อย
นั่งอบรมกันอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้บ่ได้อั่นไปทางใดดอก
มาหาน้องดำ
หาน้องดำ น้องดำ น้องดำบ่เบื่อแล้ววะน้องดำ หึ เนาะสิดอก
พวกมะขามเขาเอาไปเฮ็ดอันนั้นได้บ่น้องดำ ที่เขาเฮ็ด อ๋อเห็นโต๊ะต่างอะไรได้
เพิ่นเฮ็ด โต๊ะตั้งหั้นนะ
ตัวใด
พวกมะขาม
กกขามกกหยัง
ได้แล้ว
ได้บ่
แปลว่าเพิ่นเลือกเอาแต่แก่นมันบ่ ตัวใดมีแก่นแดงๆนี่แม่นเอาไปเลย
แม่นเอาไปเลย
อืม
ทางหมดไปเปลี่ยนก่อนเขาก็เขาจากเขาคิดฮอดก็กลับมา
เงียบได้บ่ม่วนเลยว่าอยู่ผู้เดียวบ่ม่วนบ่
แม่
คนเคยเว้าง่ายๆก็คนเคยปากเคยเว้าเนาะคนมาหา อ่าฮ้วยสองมื้อสามมื้อบ่เห็นไผมันก็แปลกอยู่เดะแต่ว่า
อย่าไปให้
เงียบเฉยเลยติ
เปลี่ยนไปมันได้
เปลี่ยนไป
เนี่ย
มันเจ้าเฮ็ดหยังผิดหึ
เจ้าแล้วเนาะ
บ่
จังแล้ว
เจ้าไปเฮ็ดหยังผิดบ่
บ่แล้วสัญญากันไว้แม่
เออสิดอก บ่แปลกดอกเพราะว่า ปีใหม่เนาะ
โดย
แม่น
พาครอบพาครัวไปเที่ยวก็ยังบ่ทันได้กลับมาก็มี
อืม
หรือว่า อ่าบางทีมงานก็พากันฉลองก็มี อ่ายังบ่ทันตื่นก็มีใช่ไหมจ๊ะ <laughs>
อ่าอยากนอนอะไร
อือฮึ
มันนอนเมื่อคืนนี่
ฮะโอ้ยแจ้งคืน
แจ้งนะ เว้าง่ายๆก็โดนๆเทื่อเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะพากันกินนั่นก็คันว่าหมู่คันว่าบ่มีการมีงานก็บ่ได้แม่น
อืม
อ่าพากัน กินนั่นดอก
ในบ้านกับเขาก็แจ้งพวกนะโอ้
ฮะ
แจ้งพวกในบ้านเขาเห็น
มีบ่เสียงตู้เสียงหยัง
โว้ยหลักไล่เอง
บ่ได้แบบ ลอยเต้นผู้เดียวอยู่ในเรือนบ่
โอ้ยบ่บ่
ยันว่าจ้ะ ได้ยินเสียงตู้ก็เจ้าละบ้า คือ
โอ้
ดึกๆดักๆแท้ว่าซั่น
เอาบ่อยใช่บ้าน
<laughs> อัดประตูเลยส่องหาไผบ่เห็นหัวยาวแล้วบัดนี้
บ่แล้ว
ระวงสามัคคีเกี่ยวคนเดียวแล้ว
เขาก็ได้พี่แหละ ช่วยกันนะพูเมียเราเสียอัน บ่ได้กินซับปีนี้ฮะ
ในใดก็
นะแม่ฮะ ลูกคนบ่อยู่เด้
เออ
ลูกคนไปไทย
โอ้อันอันนี้บ่
แม่
ถ้าแม่อันนี้บ่
แม่
แต่เก่าเด้อ
แต่เก่าได้กิน
เอ
บ่แล้ว
อ
รักปีใหม่บ่ได้สิได้กิน
หลังปีใหม่
เลย
อืม
คันลูกเพิ่นบ่ไปไทยหาได้กินบ่
เลย มีปลาไปไปซื้อปลาปีนาไป
เออ เลี้ยงว่าง่ายก็เพิ่นเลี้ยงกันพนักงานแหน่สิบ่
เลย
กินเลี้ยงสังสรรค์กันก็แม่น
เมื่อวานนี่ก็เพิ่นขาเบ้น้องก็บ่กินน้ำ
แน่ ว่าแต่ว่าแต่บ่ได้กินปีนี้ว่าแต่บ่ได้กิน
น้องบ่กินน้ำ น้องบ่มักแม่
อืมบ่ถือกันก็เบ้
มันคิวได้กินแล้วก็อยากหากันเลย
อืม
แม่นี่บ่ถือกันเลย
โอ้ให้แค่ได้กินก็เบ้
บ่
ของแซ่บ
แซ่บก็อยาก
อ้อ
น้อย กินบ่จ้ะ
กิน
อืม
<laughs>
บ่ว่า
มันเป็นอะไรมันมันบ่มักบ่
บ่มักบ่มักเลย
เออ
คิว
หิว
หิวบ่
อืม
กินกุยมาบ่
จุยยัง กินบ่ได้เหรอ
บ่
ก็ว่ามื้อนั้นกำลังสิเห็นนะเขาว่าแม่ได้กินเลย
เออบ่เคยกินแต่น้อยพุ่นบ่เด้อเลย
แม่บ่เคยกินแต่น้อยบ่ใหญ่มันเลยแบบ บ่คือยากนะแบบว่ามันกุยๆอะนะ กินมันดู
เออ
แต่อย่างน้อยก็กินแล้วเนาะ เฮาบ่จักติ
อืมบ่รู้จักใหญ่มาบัดโอ้ย สิคุยๆแน่มื้อเช้านี่ก็คุยเพิ่นต้มโอ้ยยากเลย
อืม น้องดำนี่อัน เท่าไหร่ก็ อายุเจ้าเท่าไหร่ก็ลืมแล้ว
เจ้าสองบ่เอ่ยมา
สิบสองบ่
อืมเจ้าสองปีนี้
เอ้า เออมันฮอดปีมันฮอดปีหน้ามันฮอดปีใหม่เด้เนาะ
เออ
ถ้าสองเลยได้บัดนี้ มา <laughs> มาช่วงนั้นสิบเอ็ด มันเป็นปีใหม่ได้บัดนี้
แม่น
ถ้าสองบัดนี้ แต่ว่าเป็นคนสูง แต่เป็นคนสูงคนโค้งนะเนาะเว้าบ้านๆครับ
ลม
กลางคืนบ่หนาวบ่
หนาว
ฮะ
ปะนางแน่เงา
บ่ผ้าห่มจักโตน่ะ
จุ่มชงสามตัว
โอ้ยมันลุกเป็นอยู่บ่ลุกได้อยู่บ่บัดนี้
<laughs>
<laughs> เออ กลางคืนกลางคืนนี่อยากเย็นพี่น้องเอ้ยก็ตอนเช้า น้ำหมอกลงนี่แฮ่ง หนาว
อืม กินแล้วมันปิดจะช่งแบกเขาวะ
ฮะ
มันพี่จะชงเลย
พิษตังชงเจ้าเป็นตังชงบ่
อืม บ่คนละคนน่ะเป็น
เออ
มองกับกินเลยนะ
เออ